สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปัง สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆสำหรับใครที่ไม่เข็ดสำหรับใครที่ move on ได้แล้ว พร้อมไปต่อโอ้ยเป็นไผแบบซ่าสิบทันหมูเด้อเออพี่น้องจ๋าพี่เป้มีแนวทาง ก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิม ว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนค่ะก็อย่าลืมล่ะ กดแชร์คลิปนี้ออกไปกดกระดิ่งกิ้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 งอหย่างวะไต่ทางหลังพี่เป้เมื่อกี้นี่ ไทยเคลื่อนพี่เป้ เราอยากโซ่ลูกชายเราว่าเรามีลูกชายโล สื่อโชคดีเออสื่อมีโชคแม่ <laughs> ลืมหมดลืมหมดสื่อลูกว่าลูกสื่อหยัง มีโชคนะคะ แมวชื่อมีโชคก็คือ ลูกชาย ซึ่งหลายๆคนไม่เข็ด ถามเข้ามาพี่แป๊ กล้าซื้อไหมมายัง <laughs> เมื่อหลามบจื้อกันคักนะคะตัวเลขเป็นธรรมดามีเข้ามีหลุดเนาะทุกคนเนาะชอบตามไม่ชอบผ่านมีอยู่สองทางเลือกแค่นั้นเอง อยู่ที่ดวงใครดวงมันหมานไผหมานมันเนาะพี่น้องจ๋ากล้าซื้อไหมงวดที่ผ่านมาสามหางเน้นๆหลุดกระจุย คนละที่ <laughs> คนละที่คนละแดน <laughs> สำหรับใครที่ตามนะคะเป็นธรรมดา และสำหรับวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้กล้าซื้อไหมสามหางเน้นๆบนและล่างไปและกลับ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะตัวเลขสวยนะคะทุกคนค่ะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนสาธุ อืมเล่นของเรียบร้อย <laughs> นี่จ้ะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามหางเน้นๆกับกล้าซื้อไหม แต่มา งวดนี้ไม่ลงให้แล้วนะว่ากี่พันคูณกี่พัน แล้วแต่ บาทคูณบาทหาบาทคูณหาบาทสิบบาทคูณสิบบาทก็แล้วแต่ซุ้มเจ้า <laughs> กล้าซื้อไหมแค่นี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า เน้นย้ำนะคะว่าให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นและก็เน้นเป็นเลขล่างนะคะกันบนเด้อซื้อเลขบวกกับตับแตกซื้อบนบ่ซื้อล่างซื้อล่างบ่ซื้อบน ซื้อบนล่างบ่ได้แม่เนาะอันว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สองตัวท้ายก็คือล่างเนาะ แล้วก็เลขสามตัวท้ายสามตัวหน้าอุ้ยสิมาว่าบนว่า บนว่าล่างบ่ได้ ผิด <laughs> นอกจากซุ้มที่สิซื้ออัน เอกชน เนาะพี่น้อง เอกชน งวดที่ผ่านมานะมีผู้ใดซื้ออัน เอ็น สาม เอ็น สี่ เอ็น หยังของเพิ่นนั่นแน่มีผู้ใดโชคหมานอยู่บ่พี่น้อง มีผู้ใดซื้อแน่ พี่เป้ยังไม่มีที่ซื้อเลย พี่เป้จะซื้อได้ไง พี่เป้ไม่มีแอปเป่าตุงเป่าตังอะไรกับเขาเลยอะ เออ แล้วใครได้มั่งใครได้มั่งมีใครได้มั่งคะก็ยินดีด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋าสำหรับวันที่สิบหก สิบหกพฤศจิกายนนี่ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดดนะคะใครเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจากพี่เป้นะคะฝากดูคลิปด้วยนะคะ ซึ่ง รายได้จากเดือนนี้นะคะจากเดือนนี้ สิ้นเดือนเราไป ทำ โรงทานที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมกันนะจ๊ะทุกคนจ๋าเพียงแค่คุณช่วยดูโฆษณาแบบอย่าข้ามแค่นี้คุณก็ได้บุญกับเราแล้วไม่ต้องออกตังค์แค่ดูเฉยๆ <laughs> ไปแล้วเด้อนะคะช่วยกันนะคะรับบุญร่วมกันไปละสวัสดีค่ะ